ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง มันสับปะหลัง Channel นะครับนะกะมื้อนี้ที่พามาเบิง เกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับรวมถึง ข้อดีข้อด้อยของเกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับ นะ ข้อดีเกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับคือหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งเขาสิได้ท่อนพันธุ์หลายนะครับนะ สามารถขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับนะ ข้อดีข้อที่สองคือ แป้งเขาสีค่อนข้างเสถียรนะครับนะ ค่อนข้างเสถียรคือแป้งสูง นะครับ ข้อดีข้อที่สามคือ การทนต่อสภาพน้ำขัง ได้ดีนะครับกว่าพันธุ์อื่นนะครับนะ กะ สามข้อนี้นะครับ กะข้อที่สี่คือเกษตรศาสตร์ แปดสิบ เป็นมันที่หัวใหญ่นะครับนะ เป็นมันที่หัวใหญ่อาจจะบ่ดกแต่หัวใหญ่นะครับนะ เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับเสถียร ขยายพันธุ์ได้ดีนะครับนะ ทนแรง ทนต่อโรคอาจจะเป็นใบด่างแต่ว่าก็สิบ่เป็นหลายนะครับนะ ทนแรงนะครับ กะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งหัว เกษตรศาสตร์ แปดสิบ เบิ่งนะครับว่า หัวเขาสิเป็นจังไดนะครับลักษณะหัวของเขาสิเป็นจังไดนะครับโอ้ยฝนเพิ่มเพิ่มมาเลยนะครับผมสี นั่นบ่นี่ ผมสี นั่นบ่นี่ นะครับ เกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับนี่ นะครับ พามาเบิ่งหัวเกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับเด้อ นะครับ นะครับอันนี้หัว เป็นหัวเกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับนะ ผมก็ไม่ได้ขวดไปทางนั้นเบิ้งนะครับ อันนี้มันเต็มที่เดือนพอดีนะครับผมก็เลย ไม่เบิ้งทางนี้เบิ้งนะครับ เต็มที่เดือนนะครับหัวหัวเขาค่อนข้างยาวอยู่นะครับ นะครับ เกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับอันนี้เต็มที่เดือนแล้วนะครับนะ เต็มที่เดือนแล้วพี่หัวหนึ่งแม่พี่นะครับ แต่บ่รู้ว่าเขาสีดกบ่นะครับแต่ว่า โอ้ดินมันแน่นครับ มีอีกหัวนะครับ พี่ นะครับ บ่รู้ว่าหัวเขาสีดกบ่นะครับนะ เพราะดินมันแน่นเหลือเกินนะครับนะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องลักษณะต้นนะครับอันนี้เป็นลักษณะหัวนะครับ อันนี้เกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับ นะครับเป็นมั่นเกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับ เง่าเง่าประมาณ หนึ่ง สองสามนะครับ ประมาณสามสิบ สี่สิบเส้นนะครับเนี่ยยาวนะครับเกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับมันบ่ได้เป็นมันหัวสั่นนะครับ ถ้าถ้าเขาปลูกระยะห่างนะครับ บ่ได้เป็นมันหัวสั่นนะครับเป็นมัน เป็นมันหัวยาวได้นะครับนะ อยู่ที่การปลูกของเขานะครับ อยู่ที่ระยะการปลูกนะครับโอ้ นะครับอยู่ที่ระยะการปลูกนะครับ อยู่ที่ระยะการปลูกนะครับเดี๋ยวผม สีผ้ามาเบิงลักษณะต้นนะครับ ผ้ามาเบิงโอ้นี่ก็ดินเซาะ หัวออกเบิดนะครับหัวออกเบิด จ้า ลักษณะต้นของเกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับนะ เนี่ย ต้นเขาสีโบตรงนะครับง้อนะครับนะ คือลักษณะด้อยอีกอย่างหนึ่งนะครับคือต้นบ่ตรงนะครับ ต้นบ่ตรงแล้วมันยากต่อการเก็บท่อนพันธุ์นะครับ เนี่ย ยากต่อการเก็บเก็บท่อนพันธุ์นะครับแล้ว ผู้ใดที่ปลูกด้วยรถ นะครับ ถือว่ายากนะครับยาก อันนี้คือข้อด้อยนะครับสำคัญเลยนะครับนะ แล้วต้นเขาค่อนข้างบะเกะบะกะนะครับนะต้นดกก็จริงแต่เกะกะนะครับ เกะกะมากเลยนะครับ ต้นลูกนี่เบื้องลักษณะยอดนะครับนะ ลักษณะยอดเป็นสีอ่อนๆนะครับ ใบใหญ่นะครับเบื้องใบใหญ่ก็ซ่อนอีกนะครับ ใบใหญ่ก็ซ่อนอีกนะครับ เนี่ย เกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับใบใหญ่ก็ซ่อนนะครับเบื้องดีๆนะครับนะ เนี่ย ลำต้นนะครับ ยอดนะครับนะ ก้านเขาสีบ่ตรงนะครับก้านเขาสีบ่ตรง นะครับสำหรับเกษตรศาสตร์แปดศูนย์ถ้าสายแป้งก็ปลูกได้นะครับ แต่ต้องปลูกห่างนะครับผมแนะนำให้ปลูกห่างเลยนะครับ จะปลูกที่เด็ดขาดนะครับนะ ถ้าผู้ใดปลูกที่คือพลาดเลยนะครับเกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับนะ พลาดนะครับนะลักษณะหัว เดี๋ยวผมจะเบิ้งต้นนี้ลองเบิ้งนะครับ ลองเบิ้งนะครับ โอ้ปวกมาเจาะนะครับนะ เบิ้งนะครับผมจะให้เบิ้งหัวต้นนี้นะครับคือกิ่งเขาจะแตกออกแบบนี้แหละต้นหนึ่งสี่หากิ่งนะครับ นะ ต้นหนึ่งสี่หากิ่งนะครับนะ โอ้ อันนี้มันสี่เดือนนะครับนะ มันสี่เดือนนะครับแต่ว่าหัวรู้สึกว่าทำ มันเป็นอย่างคือมันหัวมัน หัวมันจะแท่งลงทั้งลุมหลายนะครับเนี่ย หัวมันจะอยู่ลึกมากเลยนะครับนะ สำหรับเกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับนะ เนี่ยหัวจะลึกหัวเป็นสั้นอยู่นะครับหัวเป็นสั้นอยู่นะครับ นะโอ้ยมดแดงหลายนะครับอันนี้เอาไว้ก่อน มดแดงหลายต้นนี้ นะครับมดแดงปรากฏว่ามักอีหลีครับเกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับ พันธุ์อื่นมันคือบ่ขึ้นนะครับมันมาขึ้นอีหยังพันธุ์นี้นะครับ อันนี้ก็ที่ผมขุดขึ้นนะครับมันเน่านะครับนะ ลักษณะของมันเน่านะครับผมก็เลยขุดถิ่มนะครับ ขุดถิ่มไปเลยนะครับ มีลักษณะต้นเขานะครับ อันนี้คือเกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับเนี่ย เกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับ ใบเขียวครับคล้ายๆกับอีเขียวบนนี้นะครับ นะ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับนะผมว่าบ่รอดนะต้นนี้นะ เบิ้งนะครับผมว่าบ่น่าจะรอดนะครับใบเหลือง เนี่ย ใบเหลืองนะครับใบบ่เขียวนะครับ นะ ใบบ่เขียวนี่ผมว่าน่าดี นาทีบ่รอดแล้วนาทีเป็น โอ้ใบร่วงพร้อมครับเนี่ยสังเกตเบิ้งดีๆนะครับนะ นี่ เนี่ยใบร่วงเปาะแปะเปาะแปะนะครับนะ เน่านะครับผมว่าบ่รอดจากการเน่านะครับ บ่รอดจากการเน่านะครับ บ่น่าสิรอดจากการเน่านะครับ อันนี้ก็เกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งหัวนะครับ ลองมือหัวดู นะครับ อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์แปดศูนย์ด้วยกันนะครับ โอ้นี่หัวดีนะครับนะ หัวใส่ได้อยู่ นะครับเกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับหัวค่อนข้างยาวนะครับนะ นี่ครับ ลักษณะหัวเขานะครับนะ หัวก็ดีครับหัวดีนะครับต้นนี้นะครับ แล้วแต่การบำรุงของเขานะครับนะผมเบิ่งแล้วนะครับแต่ว่า แต่ว่าเรื่องดกนะครับเขาที่บ่ค่อยดกนะครับตามที่ผมปลูกมานะครับ แต่ว่าเขาต้อง นี่ หัวใหญ่ครับเนี่ย สามนิ้วเลยนะครับนะ หัวเขาสามนิ้วผมเลยนะครับนะ หัวสามนิ้วนะครับนะมันสี่เดือนนะครับเต็มที่เดือนแล้วนะครับ เกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับนะ หัวหัวงามครับหัวงาม หัวงามนะครับนะ หัวงามครับ อยู่ที่ว่า มันที่รอดจากการเน่าบ่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้นะครับ ผู้ใดจะปลูกเกษตรศาสตร์แปดศูนย์ก็เลือกเอานะครับ ว่า ถ้าปลูกรถ ผมบ่แนะนำนะครับ เพราะว่าต้นบ่ตรงเก็บพันธุ์ยากนะครับ ขอด้อยนะครับ ต้นงองอนะครับ เก็บพันธุ์ยาก ต้นบ่ตรงนะครับ แต่ว่าการเรื่องขยายพันธุ์นี้ได้ดีขยายได้หลายนะครับนะ กะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่เกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงพวงเพชรให้เบิ่งนะครับ มันสามเดือนนะครับสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ สู้ๆครับ